สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราแวะมาซื้อ เค เอฟ ซี ไปฝากน้องต้นหลิวแล้วก็ไปฝากแม่ค่ะ เพราะว่าต้นหลิวบ่นอยากกิน เค เอฟ ซี นานมากแล้ว ปกติน้องสิแบบว่าคันหมิวบ่เมือบ้านน้องก็จะบ่ได้กิน เค เอฟ ซี ค่ะบัดนี้ วันนี้นะคะก็จะแวะมาซื้อ เค เอฟ ซี ไปฝากน้องต้นหลิวนะคะ ต้องขอบคุณอ่าคะแนนทุกๆคะแนนที่พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ที่ส่งมาให้นะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็เอามาดูแลน้อง <laughs> สานฝันเด็กหญิงต้นหลิวค่ะ ไปค่ะทุกคน เด็กหญิงต้นหลิวจะได้กิน เค เอฟ ซี อยากเอาไปฝากหลานๆนำเด้ตามมาค่ะ อ๋อติดที่สวยเลย โอ้นี่ดิเอา เค เอฟ ซี ไปฝากน้องลาค่ะ พี่อบแอบ พี่อบแอบก็กินพร้อมกันเลยนะ เพราะว่าวันนี้ไปส่งพี่อบแอบเสร็จใช่ไหม กินกับน้องต้นหลิวไปเลย อิ่มอยู่ เสร็จเรียบร้อยครับ เค เอฟ ซี ไปฝากน้องต้นหลิวนะคะ วันนี้ แล้วก็ เราไปดูปฏิกิริยาเด็กหญิงต้นหลิวว่านางจะเป็นอย่างไรนะคะเออน่าตื่นเต้นดีนะคะ เดี๋ยว เอ่อ วันนี้หมิวก็จะแวะซื้อของซื้อนู่นซื้อ ทุกคนค่ะตอนนี้เรา กำลังจะเดินทาง ไปถึงบ้านนะคะ คือสองหมื่นแล้วที่ว่าฮอดบ้านนะคะ ค่อยๆไต่กลับบ้านไปแบบบ่รีบนะคะ ออกไปค่ะ
สิเมือเรือนแล้ว สิถิ้มเอื้อยไว้อยู่สารคามผู้เดียวแล้ว
ทุกคนค่ะอุแอจะทิ้งเราค่ะ
เอาเอื้อยไปปล่อยวัด
ก็จะมาบ่อยวัดไม่ได้นะคะพ่อพ่อแม่ค่ะ เราจะต้องเนรเทศอบแอบ คืออบแอบจะต้องกลับบ้านก่อนไป แล้วก็ เอ่อวันซ้อมน้องถึงจะกลับมาอยู่กับมิวต่อนะคะ
ไปเบิ่งลูกน้องอยู่สวนกัน
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ถึง โซ่พิสัยนะคะ เรามาดูกันว่าน้องอบแอบกำลังทำอะไร แต่ว่าก่อนอื่นค่ะ ขออนุญาตเติม กินโยเกิร์ตก่อนค่ะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้เริ่มอาการหิวข้าวเมื่อเช้านี่กินแค่ กาแฟดำไปแก้วหนึ่งนะคะ แล้วก็ โยเกิร์ตค่ะ ตอนนี้เราต้องทำให้ได้นะคะ เราไปดูอบแอบกำลังซื้อหวยกัน อบแอบซื้อหวยอะไรนะ ซื้อเลขตัวไหน <laughs> เอามาเบิ่งก่อน <laughs> ซื้อหวยตัวไหน ขอดูหน่อย ศูนย์หกศูนย์ได้มาแต่ใส่อีก
เก้ากับศูนย์เก้ากับหกคือกัน
เงืดไหล
เก้ากับ หกศูนย์ถ้าบ่ถ้าบ่ซื้อกลับศูนย์หก
เออ เออ
ถูกแท้ถูกกิน
เงืด ถือกิน โอ้ย อ๋อ ใช่ใช่ใช่เราเราไปจุดได้ไงศูนย์ศูนย์เก้า
ใช่ไง ใช่
ศูนย์ศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์เก้าหกก็ตัวเดียวกันอยู่ โอเค โอเคได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ตัวเดียวกัน ถ้าเบิ่งงวดนี้งวดนี้อบสิถูกกินหรือสิถูก
มัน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  เออ ไปกันต่อค่ะ เราถึงเวลาเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ เดินทางกันต่อค่ะ let's go
แท้แดหนูถึงบ้านแล้วทุกคน
เออ
มื้อนี้เฮามาพ้อหยังฮู้บ่ งวดที่แล้ว
บอกฝากบอกเจ๊หมูว่าตรงนี้
เปลี่ยน
เจ๊หมู
ไม่มีแล้วนะคะ
ไม่มีแล้วนะคะ
เจ๊เจ๊หมูตรงนี้ไม่มีแล้วนะคะ
มาพี่หนูสิพาเบิ่งเบิ่ง
เออ
ตู้ตู้ทุบออกแล้วนะคะ
ตู้เฮียไปแล้วนะคะ
หายแล้วนะคะ
ส่วนนี้ว่างแล้วค่ะ
เออเออ
ต่อไปนะคะ
<laughs>
คอกหมูค่ะ จากคอกหมูเปลี่ยนมาเป็นหยัง
แต่เน่
นี่นะคะ
คุณทำอะไรของคุณนี่
นี่
อ้าว แต่งโม
ครัวแบบมินิมอล
มินิมอล โอ้ยกูเมียโอบกูเมื่อย
โซนส้นผู้ใดอ่ะทางนี่
เออเออ
อ่ะของครัว
โอบคอกนี้คอกยังเกาะ
คอกหมูค่ะ เสร็จแล้วนะคะค้รัวนี่บ่ธรรมดามีกระจกไข่ซองค่ะ
โอ ย
มีกระจกไข่ซองย่ำเอ็ดกับเขาปีนล้างปุ๊บผาหนามาตื่นจากของเดือนเพราะว่ามีกระจกไข่ซองนะคะ
จริงๆแล้วบ้านเรามีมีครัวไหม
ฮะ
มีครัวบ้านไหม
มีแต่บ่ใส่ค่ะ
เออ
อยากอยู่แบบมินิมอล
มินิมอล คอกหมูเป็นครัว โอ้ยโอ้ กูเมื่อย
นี่ค่ะ เปลี่ยนใหม่แล้วพ่อพ่อพ่อแม่แม่จ๋านี่
เออเออ
นี่คือครัว ครัวบ้านบ้านของอ่าคุณรัชดาพรนะคะ
โอ้ยกูเมื่อยโอบกูเมื่อยหัวเดี๋ยว
เปลี่ยนใหม่แล้ว เปลี่ยนใหม่แล้วค่ะ จ้ะนี่นะคะฝั่งนี้คือครัวเก่าค่ะบริเวณครัวเก่านะคะ
เอาคนกระดังฟืนเด้อ
เอออ่าบริเวณนี้อ่ะอ่ะอ่ะ
นี่ของดังฟืน
มองนี่คือ
บริเวณคอกเก่า
เอออันนี้เป็นตู้เนาะฝากไปถึงพี่บูมมี่กับพี่เจหมูนะคะไม่อยู่แล้ว
ง่ายแล้วค่ะง่ายมาเปลี่ยนคอกหมูเป็นของครัวค่ะ แต่แต่นี่นะคะเปิดห้องครัวใหม่แบบมินิมอล
มินิมอล แล้วเอาหมูไปไว้ใส่
พูน ดูดดินจนสิเป็นเรือมันสิไทยให้แล้วได้นะแม่ อีกจังหน่อยนี่มันสิไทยให้เจ้าเป็นทงหน้าแล้วแม่เบิ่งจังหน่อย
โอ้ยเมื่อย
ไม่ประเด็นคือหมูอยู่ในคอกว่าเอาไว้เอาไว้หมูนอกคอก
เออ
ให้มันไทยนี่ไทยอ้อมโคกม่วงแม่แม่ดูดโยน
เราคอกเนาะ
แล้วสิเป็นทุ่งหน้าแหละจังหน่อย
ที่ปลูกไว้เอาต้นอะโวคาโดบัดนี้ก็มาปลูกไว้ต้นมะม่วง
นี่
ออกก็ไล่จับกันแล้วก็ป๊า
ไหนที่จริงครัวอยู่นี่
นี่นะคะ ห้องครัวอยู่นี่ค่ะ
เออเออ
เดี๋ยวหนูเปิดไฟให้เบิ่ง
เออที่จริงครัวอยู่ตรงนี้เหรอ
นี่นะคะห้องครัวดีๆบ่มักมักแบบสไตล์มินิมอล เอาเป็นว่ามันนี่ก็สิเป็นห้องเก็บของนะคะ
เออเออ
เบิ่งอันนี้ก็สิมีแบบซุ้มถั่วซุ้มจานเก็บไว้
เออ ที่จริงสิ่งล่างถ้วยก็มีให้เราเด้
มีบ่ใส่อยากใส่แบบนางล่างแบบมินิมอลแบบ
เออ เออเออเออ
นาง
การน้ำพรได้ปะดิโอ๊บการน้ำพร
อ่าวันนี้
รีวิวแม่
เราจะมารีวิวนะคะการน้ำร้อน
ว้า
สมัยพูน
แตกแล้วแตกอีกนะคะ
นะคะ ทางปันไดก็อยากใส่เพราะว่าแม่ค่ะมันคือสไตล์ค่ะ
เออ มันคือมันคืออะไรนะ
สไตล์แบบมินิมอล
มินิมอล
นี่สไตล์
นี่ ที่จริงหนูกับเฮ็ดระบบอีหยังทุกสิ่งทุกอย่างให้เราอยู่เด้ค่ะพ่อแม่แม่ค่ะนี่
เตาแก๊สนี้นะคะบ่ใส่ค่ะใส่ยังใช้เตาฟืนแบบสไตล์มินิมอลอยากไทยบันไทยบันเนี่ยจักหน่อยเอ๊ะกะเขามันจังแสบค่ะแบบนี้มันบ่แสบเด้เตาแก๊สนะคะ
มึงแล้วมายืนฟัง สู้เองอย่างว่าจะว่า
นะแม่แม่นบ่ แบบแบบนี้ใส่เตาแก๊สบ่แสบต้องเอาใส่เตาฟืนแบบมินิมอลนั่งเอ็ดนั่งจังแสบเนาะ
เออ เออ
กินควันไฟแบบอโรมา แบบอโรมาไหม smell แบบ ดมที่ออกมาไม่แต่ควันไฟ
เอออารมณ์ดีเนาะอบได้มาถึงบ้านแล้วเนาะ อารมณ์ดีแล้วเนาะเออเออเออ
อารมณ์ดีแล้วถึงบ้านอย่างปลอดภัยค่ะทุกคน
เออ
บัวเก่งแต่แต่กะเก่งเยอะนะคะ
เออ อืม บ้านแบบมินิมอล
มาแบบนี้มาก
คอ แม่ฉันเปลี่ยนคอ คอหมู
จากคอกหมูกลายเป็น
ครัวมินิมอล
ห้องครัวแบบมินิมอล นี่ฮะ นี่คือบ้าน
เออ
ไปข้างหน้า
เปลี่ยนอีกแล้ว
เอ้า
แล้ว
โซฟา พี่หมูฝากไปถึงพี่หมูด้วยนะคะพี่หมูมาช่วยดูด้วยนะคะ
นี่โซฟา
ตอนนี้โซฟาเปลี่ยนอีกแล้วนะคะพี่หมู
แต่แน่
โอเคค่ะคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ
บ๊ายบายค่ะ